ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่น้องนี่ครับ เจอปลาไซส์สวยๆนะครับนี่ครับ ไซส์สวยมากครับ น่าจะมีสัก5 โล4 โลกว่า5 โลน่าจะมีนะครับ สุดยอดมากพี่น้องนี่ครับ โอ้ไม้ก็เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ ไม้ธรรมชาติน้ำแดงอย่างนี้นะครับ สุดยอดมากพี่น้อง อันนี้ครับตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับ น่าจะมีสัก5 โลครับ น่าจะมี มาชั่งกันดูนะครับ ชั่งกันดู นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ตอนนี้ครับนี่ครับ5กิโล4นะครับ5กิโล4 5กิโล3นะครับ5กิโล3ดูนะครับ ปลาไซส์ไม่ใช่เล่นๆนะครับ ไม่ใช่ไซส์เล่นๆครับนี่ 5.3ครับ 5.3 กิโลครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับโหไซส์โคตรสวยครับ ครับผม